สวัสดีวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ Minecraft อันนี้เราก็เล่นกับน้องไว้ก่อนแล้ว อันนี้จะมาให้ดูว่ามีของอะไรบ้าง แล้วก็รอบบ้านมีอะไรบ้าง แต่วันนี้น้องไม่อยู่ อันนี้ก็จะเป็นบล็อก อันนี้ก็จะเป็นแร่ เราก็ไปหามานิดนึงอะ พอดีเราไปเจอฮีโร่บายด้วยแหละ แล้วก็อาหาร ชั้นบนจะเป็นห้องนอน แล้วก็มีกล่องของเรากับของน้อง อันนี้ของน้อง เราก็คราฟให้น้อง อันนี้ของเรา นี่ แล้วก็อันนี้บ้านเราเอง เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นรางรถไฟเล็กๆ ของเรากับน้อง แล้วตอนแรกอันนี้บ้านเราอยู่ข้างใต้นี้ แต่ว่าเราย้ายขึ้นไปอยู่ข้างบน เพราะเรามีของ แล้วอันนี้ก็เป็นโรงเพาะเห็ด อันนี้ก็เป็นเหมือง แล้วก็มีฟาร์ม นี่ได้ข้าวเลย อันนี้เป็นสไลเดอร์น้ำ เดี๋ยวเราเล่นให้ดู เสียงมันก็น่ารำคาญนิดนึง นี่ อ้าว เจ้าวัว เออ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ถ่ายเลยนะ แล้วถ้าวันไหนมีอะไรอีกจะมาติดตาม หรือจะไปลงเหมือง หรือจะไปทำอะไร เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูใหม่ เชะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวเจอกัน